สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และพี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้เตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์กะมีของดีของเด่นของดังของขลังมารีวิวให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ และพี่น้องทั้งหลาย ได้ดูได้ชม เพื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ จะสนใจ มีไว้พกติดตัว มีไว้บูชานะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ครับ นี่คือน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์ครับ น้ำมันที่เขาเจ้ากลั่นมาจาก อันนี้จะบ่บอกนะครับ ว่ากลั่นมาจากอหย่างนะครับ อันนี้สามารถพกติดตัวไปครับ เป็นเครื่องรางของขลังครับ ก็คือเป็นเครื่องรางของขลังซอยคุ้มครอง ซอยปกป้องครับ ปัดเป่าภัยภยันอันตรายออกไปไกลๆ ครับ ผ่อนจากหนักเป็นเบาครับ จากหนักเป็นเบานะครับ อันนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็พุทธมณฑล โอ้ บ่แม่นครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณ พุทธคุณนี่ก็คือเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์พร้อมครับ นอกจากที่ว่าเป็นน้ำมันที่ปกปักรักษา ปัดเป่า เฮ็ดให้หนักกลายเป็นเบาแล้วยังเป็นมหาเสน่ห์นะครับ นี่ครับ วิธีใส่น้ำมันมหาเสน่ห์นี่ก็ง่ายๆ ครับ เพียงใส่นิ้วก้อยครับ นิ้วก้อยต้องเป็นนิ้วก้อยข้างซ้ายนะครับ นิ้วก้อยข้างซ้ายครับ จิ้มลงไปในน้ำมันมหาเสน่ห์แล้วเราก็ทานะครับ พร้อมกับท่องคาถาด้วยนะครับว่า มะอะอุสิวัง พรหมาจิตตัง พรหมานิมา มะอะอุสิวัง พรหมาจิตตัง พรหมานิมา มะอะอุสิวัง พรหมาจิตตัง พรหมานิมา แล้วก็วนครับสามรอบครับ วนสามรอบ แค่นี้แหละครับ เวลาคนที่โสดนะครับ คนที่โสดนะครับ จะพ้อคนถูกใจก็ไปพูดคุยสนทนานำครับ บ่เกิน 3 มื้อครับ บ่เกิน 3 มื้อครับ แล้วก็สิมีอาการครับ เฮาสิมีอาการครับ ประมาณ 5 โมงครับ 5 โมงแลงครับ หรือว่าช่วงคนเลิกงานครับ 5 โมงแลงครับ สิมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ผะอืดผะอม ส้มแข้วครับ คล้ายๆ อยากเป๊กเหล้าครับ <laughs> หยอกๆ ครับ อันนั้นก็คืออาการคนติดเหล้าครับ อยากเป๊กเหล้าครับ คนที่เฮาไปสนทนานำก็สิคิดฮอด คิดถึงเฮาครับ ตลอดครับ สำหรับพุทธมณฑล บ่แม่นครับ พุทธคุณครับ พุทธคุณสำหรับแคล้วคลาดผ่อนหนักให้เป็นเบาก็คือ เวลาเฮาขับรถขับลาไปไสจังซี่นะครับ จากที่สมมุตินะครับ สมมุติ อันนี้คือสมมุติครับ สมมุติว่าเฮาขี่มอไซค์ไปจังซี่นะครับ จากที่รถชนตุ้มลง ชนตุ้มลง แข้งขาหักนี่ก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาก็สิเกิดถลอกน้อยๆ ครับ เลินครับ เลินหรือว่าถลอกน้อยๆ ครับ อันนี้ก็คือผ่อนหนักเป็นเบา หรือว่าคนใดที่ขับรถกระบะรถเก๋งซิ่งๆ นะครับ ขี่ไปได้แล้วปุ๊บครับ ชนเสาไฟตุ้มจังซี่ครับ จากที่จะตายก็กลายเป็นผ่อนหนักให้เป็นเบา ก็คือจากที่ว่าชนตุ้มนี่ครับ ตายคาที่ก็กลายเป็นผ่อนลงมาเป็นเบา ก็คือเป็น อัมพาตตลอดชีวิตครับ ก็คือนอนป่วยๆติดเตียงตลอดชีวิตนะครับ คือผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ <laughs> อันนี้ครับ ถ้าผู้ใดมีพกติดตัวไว้ครับ สามารถสั่งจองได้ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ครับ ที่เตอร์ดินลำธารได้นะครับ มีสามหลอดเท่านั้นครับ มีสามหลอดนะครับ สามหลอด อันนี้ก็คือได้มาจากอาจารย์สามสำนักครับ แต่สิบ่ขอออกชื่อนะครับ เดี๋ยวมันสิอยู่บ่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับ ถ้าใผสนใจทักมาได้นะครับ นี่ครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบาครับ รับประกันได้ครับ รับประกันได้ครับ ผู้ใดมีรถมีลา ขับรถขับลานะครับ อันนี้ครับ พกติดตัวไปแล้วนะครับ นี่ครับ รับประกันได้ครับ ถ้ารถคว่ำนี่บ่มีตายครับ รถคว่ำนี่บ่มีตายครับ เตอร์ดินลำธารเอาหัวเป็นประกันครับ รถคว่ำนี่บ่มีตายครับ แต่ถ้ารถหงายนี่ตายทั้งคันครับ สนใจทักมาครับ สามท่านแรกเท่านั้นครับ สามท่านแรกครับ ของมีจำกัดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะรอรับสายหลังไมค์นะครับ ผู้ใดสนใจทักมาครับ พบเจอกันใหม่ครับ กับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวสิมีสินค้าดีๆมาให้นำเหนอครับ นำเหนอครับ